ที่เราเห็นรอบตัวเราเนี่ยตึกรามบ้านช่องตึกแถวบ้านออฟฟิศทุกอย่างเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
ไม่น่าลงทุนนะ
ครับ
มีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองที่คุ้มค่าเงินที่เราควรจะลงทุนได้สิ่งที่ผิดพลาดมากที่สุดของอสังหาริมทรัพย์วันนี้นะ
อืม อืม
ของรายย่อย เอส เอ็ม อี นะคือไซส์ผิดจำนวนห้องไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมเนี่ย
อา อา
ทำเลผิดนี่ยังน้อยเพราะว่าทำเลมันดูไม่ยากว่าทำเลไหนเนี่ยควรจะทำ
อืม
product ระดับไหน
ครับ
น้อยคนที่จะไปทำโอ้โหทำเลที่แบบดีมากในแบบชานเมืองแล้วหาลูกค้ามันน้อยคนที่จะผิดพลาดระดับนั้นแต่ไซส์ผิดนี่เยอะมากเลย
อืม
ก็คือมักจะมองข้ามความสำคัญของไซส์โดยทำห้องน้อยไป
อืม
โดยมองว่าแค่นี้พอแล้ว
อืม
แล้ว คิดว่ารายจ่ายอ่ะมันเท่านี้แต่จริงๆมันไม่ใช่
อืม
รายจ่ายมันมากกว่าที่เราคิดเสมอสามสิบปีที่แล้วตอนสร้างอพาร์ตเมนต์มันอาจจะพอ
อืม
สามสิบสี่สิบห้องมันอาจจะพอเพราะรายจ่ายมันน้อย
ครับ
คู่แข่งก็น้อย
อืม
room rate ก็ดี
อืม
แต่โลกมันเปลี่ยนเร็วคู่แข่งเยอะมากค่าใช้จ่ายมันขึ้นคู่แข่งมันเพิ่ม
อืม
room rate มันตก
ครับ
วันนี้ห้องน้อยๆเลยกลายเป็นปัญหาหมดเลยสินทรัพย์พวกนี้ไม่มีราคาและขายไม่ได้แล้วเวลาจะขายนะสมมุติว่าคนสร้างใหม่นะเขาก็จะมักจะเอาต้นทุนที่ดินวันนี้กับต้นทุนค่าก่อสร้างมาบวกกันแล้วบอกฉันจะขายเท่านี้
อืม ครับ อืม
แต่มันไม่ฟีสไง
อืม
รายได้มันไม่สะท้อนเพราะ sizing คุณผิดค่าใช้จ่ายคุณเยอะ
อืม
รายได้คุณน้อยแล้วคุณก็มักจะเวลาจะแสดงตัวเลขก็หมกเม็ดอะไม่ได้ให้ลูกค้าดูจริงๆหรอกว่าโอ้โหมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอีกเต็มเลย
อืม
มันทำให้สินทรัพย์พวกนี้ไม่มีราคาแล้วคนก็ทำใจขายขาดทุนไม่ได้
อืม
พอขายขาดทุนไม่ได้ เห็น บี ทู ก็ดีใจวิ่งมาหา บี ทู เอาทรัพย์พวกนี้มาให้เราก็เราก็รับไม่ได้อีก
ครับ อืม
เพราะว่า เราอะมีแต่ได้นะ
ครับ
แต่ว่าคุณอะเหนื่อย
อืม
สุดท้ายมาให้เราค่าใช้จ่ายก็มาหนัก คุณอยู่ดีเราทำให้ดีได้ไม่เพียงพอเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะจริงๆที่ก็ขยับขยายไม่ได้แล้วห้องไม่พอ
อืม ครับ อืม
คือต้องทำอย่างเดียวเลยนะคือคัดลอส
อืม
ขายทิ้งผมบอกให้เลยอันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดเลย
โอ้โฮ
เรื่องทำเลเป็นเรื่องรองเรื่องดีไซน์มันแก้ได้
ครับ
ถูกไหมดีไซน์ขนาดห้องเล็กไปอะไรมันยังพอได้นะสุดท้ายมันแก้ไขได้หมดอะ